วันนี้เราก็มากินกาแฟกันที่เขาใหญ่อีกแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศร้านกาแฟจะชิลมากเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน วันนี้พี่ฟูพาทุกคนมากินกาแฟที่เขาใหญ่อีกแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศชิลๆกับร้านกาแฟนะคะ ชิลมากร้านกาแฟเล็กๆ แต่สวยมากเลยค่ะ นี่ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ พี่ฟูพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปสั่งกาแฟกันค่ะ ทุกคนเอากาแฟสั่งไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปรับเอากาแฟกันนะคะ แต่ระหว่างรอกาแฟนี้เราก็เดินดูบรรยากาศก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดินไปเอาเครื่องดื่มที่เราสั่งไว้นะคะ ทุกคนพี่ฟูก็จะสั่งไม่ได้สั่งนะไม่ได้สั่งกาแฟค่ะ พี่ฟูจะสั่งน้ำแดงโซดาค่ะ วันนี้มาร้านกาแฟแต่มากินน้ำแดงนะคะ ทุกคน นี่ค่ะน่าทานมากเลยค่ะ ทุกคนและเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเดินด้านในไปหานั่งที่นั่งกินกาแฟกันนะคะ ทุกคนไปกันเลยจ้า
เลยที่ว่ากาแฟเขาถ่ายรูปขึ้นมารูป
ต้นอันหน้าอันนั่นแอปเปิลบักยางแอปเปิลน้ำ อันนี้บุก ต้นบุก บ้านพัก มันสิพังมาเนี่ยเขาขึ้นเนี่ย
โอ้โห
เอาจังซี่เด้อเปิด
ตรงนี้นะ
แล้วเมื่อบ้านนะ
บ่ต้องหายาก
อันนี้ก็ แนมมันตรงหน้าน้ำบ่
เออ
เอ้หลังบ้านต้องบักขามเนาะ
เนี่ย
ก็เบิดตอนนั้นแล้วเนาะจีเนาะ
มันสุดมีสำเนียง หาไปแสนโกบ่มีดอก จะไปหากินเพียงในห้างมีแพง
อุ้ยติดปากนะ ว่าอยู่คือปากดำได้
ยังติด
กาแฟ
เห็นวิวเขานะ
บรรยากาศดีอย่างขนาด อ้าวมีจักรยานน้ำเนี่ย ป้าดขึ้นไปอยู่ทางหลังคาพุ่น
ขึ้นไม่ได้จังไงจักรยาน
เอ้า
ไปพากันขับขึ้นไป
ฮะ
ไปขับ
มันแล่นขึ้นไปเอง กลางป่าอีหลี
ต้องออนไลน์
ท่านได้ฮอดอยู่เสียงดังดัง ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะคะทุกคนนี่ คืนละ 3,500 บ้านพักตรงนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ บรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะ ติดภูเขานะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ นี่ด้านหลัง ก็จะเป็นลานแคมปิ้งค่ะ โอ้ มาวันนั้นยังไม่มีอะไรเลย วันนี้ก็สร้างห้องน้ำห้องอะไรเสร็จจะเสร็จแล้วเนี่ย นี่เป็นลาน แคมปิ้งน่าจะไว้ต้อนรับเทศกาล หน้าหนาว นี่ค่ะ เป็นลานแคมปิ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพัก บ้านพักก็ 3,500 มั้งวันนั้นถามดู แต่วันนี้ยังไม่ ได้ถามนี่ค่ะ บรรยากาศจะดีมากๆเลยสวยมากค่ะ ดอกกุหลาบนี่ มันจะติดภูเขาเลย ติดภูเขาทุกด้านเลย <laughs> อยู่ตรงกลางเป็นหุบเลยค่ะทุกคนนี่บรรยากาศจะดีมากๆเลย แนะนำทุกคนมานะคะ บ้านพักมีแค่หลังเดียวเองค่ะ แต่ลานกางเต็นท์น่ะได้เยอะอยู่ มีห้องน้ำมีอะไรเรียบร้อย ห้องพักก็จะน่าจะมี2ห้องนอนวันนั้นเคยเปิดดูแล้วครั้งหนึ่งแต่วันนี้ไม่ได้เปิดดูเขาใส่กุญแจ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปอยู่เรื่อยๆ บรรยากาศมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยจ้า นี่เราก็จะนั่งกันตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมานั่งชิลๆด้านหน้านะคะ ทุกคนมานั่งสักพักแล้วเดี๋ยวค่อยกลับกันค่ะทุกคน แล้วก็จะพี่ฟูจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศภายในร้านค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราค่อยกลับกันนะคะ ทุกคนก็ไม่แป๊บอะค่ะ นั่งนาน <laughs> นั่งนานอยู่ มาชมมาดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ทุกคนมาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
เออเป็นเกมนะฮะ
อืมนั่นแหละ แต่ว่าอันนั้นมันต้องใช้เวลาแต่ที่มันมีอยู่แล้วมันคลาสสิกของมันไง
เริ่มใส่เวลาเป็น10 20 ปีเนาะนะ
อืม เป็นคลาสสิกของมันน่ะ
อืม เป็น10 ปีแล้วนะ
กูมีไอ้ไม่คือบอก
มีอยู่เต็มหลังรถ
เออ
10
<laughs> คือบ่ใส่
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า